안녕하세요
เอาผมให้ลุกมาแล้ว
ตรงไหนตรงไหนสวัสดีค่ะ
อ้าวทักทายนิดนึงทักทายหน่อยลูกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้าความรัก
ก่อนอื่นเลยใครหนาวบ้าง เนี่ยมีพัดแบบพัดอยู่ ไม่น่าหนาวนะ อันนั้นคืออะไรอ่ะ ว้ายดีใจจังเลย อันนี้คือ ดูสิ อุนีไหนอุนีอุนี หมอน สวัสดีค่ะฝั่งนู้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ไหม
ขอบคุณครับ
ไหนดูสิ
สวัสดีค่ะ
ไหนดูสิ
ไหนอ่ะเริ่มจากฝั่งนู้นก่อน
สวัสดีค่ะ
เป็นไง เดินทางมา เหนื่อยไหม
กินข้าวกันหรือยัง
อยากเห็นหน้าแฟนคลับไหมคะหลิงออม
อยาก
เปิดไฟเฮาส์หน่อยค่ะ
เห็นถึงข้างหลังเลย สวัสดีค่ะ ฝั่งซ้าย ตรงนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าเศร้าซึมสิเงียบมากเลย
อ๋อ ข้างหลังค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนกันบ้างคะ นี่มันประเทศไทยปะ แล้วภาษาไทยอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย ก็เยอะอยู่นะ ขอบคุณนะคะที่มา
ขอบคุณทุกคนที่มานะคะวันนี้
มา ฝั่งนู้น ฝั่งนี้บ้าง
มา
ฝั่งนี้บ้าง
ไหนดูซิ ปีกขวาของพวกเรา
เฮ้ยเห็นชินจังเมื่อกี้แบบแม่ใคร
อุนิ
แม่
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 อ่ะให้เวลาให้เวลา
แม่นี่
แปลอักษร
แม่
แม่อยู่นี่
อ๋อ
แม่ปลอม
ข้างหลังสวัสดีค่ะ เห็นหลิงปะ เห็นหรือไม่เห็น
ทุกคนเห็นเราไหม
ฝั่งนี้มาจากไหนบ้าง เชียงใหม่พัทยา
กรุงเทพ
กาฬสินธุ์ขอนแก่น
ชลบุรี มีใครมาจากต่างประเทศไหม
เมื่อกี้มีคนบอกว่ามาจากซิดนีย์ด้วยนะ
คุณลีชมพูนุช
ฝั่งนู้นน่ะ หาดใหญ่ From Taiwan.
ไต้หวัน
Oh, welcome.
Oh, by the way, hi international fans.
ค่ะ
Hong Kong.
你哋好，Hello，
Australia.
歡迎嚟到泰國。Hong Kong，อะไรบ้าง China, welcome. Cambodia? What?
Right now I'm so excited and I cannot see anything.
Sydney, welcome.
ฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ Cambodia. How to say hi? Super size, super size.
ซัว
สัวไซสัวไซ
ไซ ซัวไซ 对吧？
สัวไซ
ซัวไซ
อ่ะเป็นไง วันนี้ได้เจอแล้วนะ ได้มีใครนับถอยหลังไหม นับแบบ
อีก 3 วัน
วันไหนวันที่แบบเราจะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยหลิงนับนะ นับทุกวันเลย
นับทุกวันซ้อมไปก็นับไปอีก2วันสู้
ครับ
ปวด
น้องหลิงน้องออมเรา sound check กันดูไหมคะเดี๋ยวไปทักทายแฟนคลับ
ค่ะ sound check กันดีกว่า ใช่ใช่ใช่ลืมเลย
อ๋อลืมเลยนี่เป็นรอบ sound check
sound check กันดีกว่า
ฟังน้อง sound check นะคะลูกนะเดี๋ยวเป็นเพลงที่จะต้องเช็คในคอนนะลูกนะ
ค่ะ
ในปีนะลูกนะอ่ะงั้นให้ตัวโปรดิวเซอร์ของงานเลยค่ะลูก sound check เลยค่ะเชิญเลยค่ะปรบมือหน่อย
โอเค โอเคนะ
มา
พร้อมนะครับ
อ่ะ พร้อมค่ะ test test
แฟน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 พร้อมไหมครับ โอเคขอ เพลงมาครับ
นี่พบรัก ใครร้องเป็นบ้าง
ใจสมใจ
เพราะใจสมใจไม่ใช่พบรัก
จำได้ไหมว่าเพลงนี้เราเจอกันครั้งแรก
ชุดชมพูชุดชมพู
ชมพู
มาเจอกันไม่ได้เช็คว่ามันคืออะไรแต่มันคลิกเลยว่าเป็นเธอไง ความรู้สึกมันบอกว่าใช่เธอ อาจไม่ใช่รักแรกพบแต่ยิ่งพบก็ยิ่งรักไม่มีคำไหนทายทักแต่ฉันรักเธอหมดใจ เหมือนเป็นของแท้ที่สั่งมารู้เลยเมื่อฉันได้สบตาคือเธอทั้งหัวใจ ไม่ต้องถามถึงดวงชะตาว่าเราเข้ากันได้ไหม จากราศีหรือลัคนาก็คงไม่ เท่าหัวใจ ดวงสมพงษ์ก็คงไม่เท่ากับใจที่มันสมใจ เธอ เนื้อคู่ของฉันคือเธอคนเดียว ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ ดวงสมพงษ์ก็คงไม่เท่ากับใจที่มันสมใจ เธอ เนื้อคู่ของฉันคือเธอคนเดียว
เงียบจังเลยอ่ะร้องไม่เป็นหรอ
เศร้าซึม
เศร้าซึมหรอ ช่วยร้องหน่อย ถ้าจริงๆแล้วคือมีคนช่วยร้องไหมอะ
ยังไม่รู้รู้แค่ตอนนี้มีเธออยู่ แค่นี้ที่ต้องการ อาจไม่ใช่รักแรกพบแต่ยิ่งพบก็ยิ่งรักไม่มีคำไหนทายทักแต่ฉันรักเธอหมดใจ เหมือนเป็นคู่แท้ที่สั่งมารู้ได้ไหมฉันได้สบตาคือเธอทั้งหัวใจ ไม่ต้องถามถึงดวงชะตาว่าเราเข้ากันได้ไหมแต่ราศีและลัคนาก็คงไม่เท่าหัวใจ ดวงสมพงษ์ก็คงไม่เท่ากับใจที่มันสมใจ เธอ เนื้อคู่ของฉันคือเธอคนเดียว นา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  นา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  นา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 ดวงสมพงษ์ก็คงไม่เท่ากับใจที่มันสมใจ เธอ เนื้อคู่ของฉันคือเธอคนเดียว
นี่มัน copy and paste
Copy paste เป็นเขาเรียกว่าท่าประจำ
ถ้าแบบเซอร์ไพรส์ตอน กีฬาช่องสาม
ใช่ แล้วเธอเขินอะไรวันนั้นอะมาแถลงข่าวหน่อยสิ
ก็อยู่ดีๆเธอก็เปลี่ยนท่า แล้วฉันก็ตกใจเอาแล้วถ้าชนอันนี้มาแล้วฉันรับไม่ไหวทำไงอ่ะ
ฉันรู้ว่าเธอมีซิกแพคเธอ
ก็ไม่เบา แต่วันนี้จะเก็บไว้ก่อน
สรุปทุกคนได้ซ้อมสามท่าที่ให้ซ้อมมาหรือยัง ท่าที่หนึ่งท่าอะไรนะนวดแป้งเหรอ
นวดแป้ง วันนี้มีการบริหารร่างกายด้วยนะพร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมยังนะนี้
ปูส ขอดูหน่อยได้ไหม เอาให้ดูก่อนเหรอ เอาท่าไหน เอาได้แค่หนึ่งท่า
อ่ะมีขาดอ่ะนะมีขาดนวดแป้ง chicken wing นวดแป้ง
ว่าแหละ
นวดแป้ง
พวกเธอ ร้าย
นวดแป้ง เราขอแฟนคลับเต้นให้ดูก่อนคนหนึ่งได้ปะ หรือจะให้เราเต้นเลย
จะบอกว่าท่าเนี่ยหลิงฝึกนานมากนะ
ฝึกทั้งวันอ่ะยืนๆอยู่อย่างเงี้ย
แล้ววันนี้ก็ยังไม่ทันได้ฝึกเลยอ่ะ นวดแป้ง พอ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 
พอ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 เดี๋ยวจะไม่มีแรงกรีดตอนรอบจริง
พอ
โอเค พี่หลิงพี่ออมเสียงไมค์โอเคไหมคะ
ครับ เสียงไม่
โอเคมากเลยค่ะ
ชัด
แฟนๆเสียงน้องโอเคไหมคะ
โอเคไหมคะ เบาจัง
โอเคจริงหรือโอเคอยู่
พี่หลิงพี่ออมขอมาเรียกเสียงด้านซ้ายหน่อยฮะว่าด้านซ้ายเขาโอเคไหมซ้ายหนูก็ได้
อ่ะ
ซ้ายเหรอซ้ายคือฝั่ง
ซ้ายหนูไป
ซ้ายหนู
ด้านซ้ายโอเคไหมฮะ
ด้านซ้ายโอเคไหมคะ อ่ะเดี๋ยวไปเช็คข้างขวาบ้างดีไหมคะ
ด้านไหนเสียงดังไม่ชัดบอกนะครับเดี๋ยวน้องจะเดินไปหา
ชัดไหม เฮ้ยเขาบอกไม่ชัด เลียวออกฟาเก้
ใครเสียงดังกว่าจะเดินไปหาฝั่งนั้น
ฝั่งนี้ได้ยินน้องกับพี่หลิงชัดไหม
ชัดแจ๋ว
ชัดแล้วแหละจากเลือกทรงควงลิงลิง ลิงลิงควง I love you ลิงลิง ชัดไหม I love you ลิงลิง
เรามีท่าอะไรใน วันนี้ที่อยากจะแบบให้แฟนๆทำพร้อมกันเนี่ย นอกจาก แป้ง
นอกจากนวดแป้งเหรอ
นวดแป้ง chicken wing เราอยากให้ทุกคนทำพร้อมๆกันกับน้องอะไรอย่างเงี้ยมี
ถ้า ขัด
สควอต
อีกสักหนึ่งท่า
คนนี้ก็จะออกกำลังอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
chicken wing พร้อมกันไหม
อ่ะให้เธอเลือกท่าหนึ่ง
พอใจยัง
เธอทำผิดอ่ะ
Squat พร้อมกันบนเวทีมันเป็นไฮไลท์ของเราอย่าไปโชว์
ขอโทษ ถ้าผมเข้าจริงๆมันต้องแบบออก
เราเขินหรือเปล่าคนเยอะ
เอา
เฮ้ย Love Deep Squat Deep Love Deep Deep Squat
ท่าอะไร นะ อย่าฝืน อย่า เอา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยพอก่อนดีกว่าเดี๋ยว
อุ้ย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 
จะเป็นการ spoil มากไป
อุ้ย
น้องๆขอกำลังใจจากแฟนๆหน่อยครับเดี๋ยวเราจะได้ไปเตรียมตัวสำหรับโชว์
เราขอกำลังใจหน่อยค่ะ
อันนี้เป็นรอบLingOrm sound check แฟนครับพอไหมฮะหลิงออมพอใจยัง
พร้อมฮะ
เสียงแฟนๆอีกสักรอบครับให้หลิงออม ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา ตรงกลาง ด้านหลัง พร้อมกัน ขอบคุณทุกคนครับขอให้น้องไปเตรียมตัวครับผม
ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันในรอบจริง
เดี๋ยวเจอกันเป็นกำลังใจให้หลิงด้วยนะ มันยากมากสำหรับหลิง ไม่เคย
อย่า concentrate เด้ออย่า concentrate
อายเขา
Backstage ดูน้องลงด้วยนะครับ
เปล่าเปล่า
สำหรับ แฟนๆที่ได้รับ benefit